น้ำท่วมพนังกั้นน้ำเป็นจุดเริ่มต้นของความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนน้ำที่ไหลมาจากภูเขากลายเป็นสีแดงขุ่นเข้มสะท้อนถึงการทลายป่าที่ทำให้เกิดปัญหาด้านระบบนิเวศแม้จะมีปัญหาเกิดขึ้นทั่วไปเช่นหล่มสักเปรียบเสมือนเมืองหัวโล้นที่ผ่านการตัดไม้ทำลายป่าแต่ประชาชนและรัฐบาลยังคงต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบากในการแก้ไขปัญหาประเด็นสำคัญคือการที่มนุษย์นายทุนอุบาทลักลอบตัดไม้ทำลายป่าทำให้เกิดความเสียหายต่อธรรมชาติและมีการตั้งคำถามว่าทำไมการตัดไม้ทำลายป่าไม่ได้รับการติดตามหรือจัดการอย่างเหมะ หาสมบางที่มีการกล่าวถึงนักการเมืองที่มีบทบาทเชิงลบซึ่งอาจส่งผลให้เกิดการประท้วงหรือการตั้งคำถามเกี่ยวกับความรับผิดชอบของรัฐบาลทั้งนี้ความรู้สึกของประชาชนมีความหลากหลายบางคนอาจมองว่าการตัดไม้ทำลายป่าเป็นเรื่องที่ต้องรับมืออย่างรวดเร็วแต่บางคนก็อาจเห็นว่าการกระทำนี้เป็นเรื่องที่ต้องควบคุมอย่างเข้มงวดอย่างไรก็ตามปัญหานี้ถือเป็นโจทย์ที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนเพราะการที่ระบบนิเวศถูกทำลายอาจส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ ดังนั้นการสร้างกฎหมายที่เข้มงวดและมีประสิทธิภาพพร้อมกับการติดตามการกระทำของ ผู้มีอำนาจจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนแม้จะมีข้อเสนอแนะหลายประการ แต่ความคิดเห็นของประชาชนยังคงมีความหลากหลายบางทีความรู้สึกของคนไทยที่มีแนวโน้มจะโกรธง่ายและหายเร็วอาจทำให้ความตึงเครียดในประเด็นนี้ยังคงอยู่แต่หากรัฐบาลสามารถจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพความร่วมมือระหว่างประชาชนกับรัฐบาลก็อาจนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน